สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ทุกคนนะคะ วันนี้เราก็มาเรียนวิชาคณิตศาสตร์เหมือนเดิม ในเรื่องการสร้างโจทย์ปัญหาการบวกและการลบนะคะคุณครูขอยกตัวอย่างข้อที่ 1 เลย เรือประมง 1743 ลำ เรือประมงเสียหาย 779 ลำ ดูสิคะว่าโจทย์เขากำหนดมาให้ 2 จำนวน ให้เรามาสร้างโจทย์ปัญหา ซึ่งนักเรียนจะต้องเอา 2 จำนวนนี้มาสร้างโจทย์ให้ได้ มาดูข้อที่ 1 สร้างโจทย์ปัญหาการบวกนะคะ โจทย์ปัญหาการบวกโดยใช้ข้อความที่เขากำหนดมาให้นักเรียนมาช่วยกันเลยค่ะนักเรียนคะมีเพื่อนบอกว่า เรือประมง 1743 ลำ และมีเรือประมงเสียหาย 779 ลำ เราจะถามยังไงคะถึงจะเป็นการบวกมีเพื่อนบอกว่าจะต้องเอามารวม หรือโจทย์จะต้องถามว่ามีเรือประมงทั้งหมดกี่ลำอย่างนี้ก็ได้ทีนี้มาดูนะคะ มาช่วยกันเขียนใหม่เลยเรือประมง 1743 ลำ และมีเรือประมงเสียหาย 779 ลำ มีเรือประมงทั้งหมดกี่ลำอย่างนี้ก็เป็นโจทย์ปัญหาการบวกแล้วนะคะเอามาเขียนประโยคสัญลักษณ์ เราก็จะเขียนได้ว่า 1743 บวกด้วย 779 เท่ากับเท่าไหร่ หรือเท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนั่นเองเห็นไหมคะ ก็เป็นการบวกแล้ว โจทย์ปัญหาการบวกแล้ว ต่อไป โจทย์ปัญหาการลบ นักเรียนมาช่วยกันสร้างเลยค่ะ โจทย์ปัญหาการลบจะง่ายมาก ไม่ยากเลย เราก็เอาจำนวนที่โจทย์กำหนดมาให้เรามีเรือประมง 1743 ลำ เป็นยังไงคะ เรือประมงเสียหายไป 779 ลำ โจทย์ถามว่าจะเหลือเรือประมงกี่ลำ อย่างนี้ก็เป็นโจทย์ปัญหาการลบแล้วนะคะเพราะว่าเราถามว่าเหลือเท่าไหร่ เป็นการลบแล้ว มาดูการเขียนประโยคสัญลักษณ์ เราก็จะเขียนได้ว่า 743 ลำ ลบด้วย 779 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม ก็เป็นอันว่าเสร็จ เห็นไหมง่ายไหมคะ โจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบใน2ข้อนี้ นักเรียนสามารถสร้างอย่างอื่นก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นที่จะทำเหมือนคุณครูก็ได้ เราสามารถสร้างได้หลากหลาย ต่อไป การสร้างโจทย์ปัญหาการบวกและการลบจากประโยคสัญลักษณ์นักเรียนดูนะคะ ข้อที่ 1 ประโยคสัญลักษณ์ 3,924 บวกด้วย 7,699 นักเรียนมาช่วยคุณครูคิดเลย ว่าเราจะทำยังไง ให้เป็นโจทย์ปัญหา การบวก มาช่วยกันสร้างหน่อยเร็ว เราก็มาช่วยกันสร้างโจทย์ปัญหาการบวกนะคะ ฉันมีเงิน 3,924 บาท แม่ให้เงินฉันอีก 7,699 บาท ขณะนี้ฉันมีเงินทั้งหมดกี่บาท นี่เพื่อนทำได้แล้วเนี่ย1ข้อแล้วนะคะ อันนี้คือการบวกต่อไปนักเรียนมาสร้างโจทย์ปัญหาการลบ 57,862 ลบด้วย 48,396 นักเรียนมาช่วยคุณครูสร้างโจทย์หน่อยค่ะ เพื่อนบอกว่า พ่อค้า มีทุเรียน 57,862 กิโลกรัม ขายไป 48,396 กิโลกรัม โจทย์ถามว่าพ่อค้า เหลือทุเรียนกี่กิโลกรัม เห็นไหมคะ แบบนี้ก็เป็นการลบ นักเรียนสามารถสร้างได้ ทีนี้การสร้างโจทย์ปัญหานักเรียนสามารถสร้างได้หลากหลาย แต่ต้องมีตัวที่เขากำหนดมาให้เราห้ามทิ้งนะคะ โจทย์นักเรียนสามารถสร้างได้ แต่สิ่งที่เขากำหนดให้เราคงเอาไว้และนำมาสร้าง คุณครูยกตัวอย่างให้กับนักเรียนไปแล้ว4ข้อ นักเรียนทราบไหมคะว่าเราจะไปทำแบบฝึกหัดในหน้า 61 และหน้า 62 นักเรียนสร้างโจทย์ที่หลากหลายได้ ทีนี้ในตอนท้ายนี้คุณครูก็ขอให้นักเรียนไปหัดสร้างโจทย์ปัญหา เพื่อแสดงความเข้าใจของตัวเอง และก็ให้นักเรียนดูแลสุขภาพนะคะ อย่าออกไปไหนหมั่นล้างมือ ถ้าออกไปไหนเราต้องทำยังไงคะ สวมแมสตลอดเวลา แต่ที่สำคัญเลย นักเรียนอย่าออกไปไหนดีกว่า อยู่บ้าน สวัสดีค่ะ